ซ้ำซากเดิมๆ ตัน หมดมุกก็เปล่าวะ สวัสดีครับผมมิตรการจากเพจคอเป็นหนังนะฮะสวัสดีเพื่อนๆชาวคอหนังทุกคนนะครับผมในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวหนังให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันอีกเช่นเคยนะฮะก็เป็นการรีวิวแบบบ้านๆสไตล์คอเป็นหนังกับผมนะฮะเช่นเคยก็วันนี้ผมจะมารีวิวหนังเรื่อง X-Men Apocalypse นะฮะหรือชื่อภาษาไทยก็คือ X-Men Apocalypse นั่นเองนะครับผมนับเป็นภาคที่สามแล้วนะครับสำหรับ X-Men ในฉบับรีเซ็ตจักรวาลใหม่นะฮะที่สองภาคแรกเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหทำออกมาได้ดีและสนุกอย่างมากเลยแฟนๆหนังมาเวลเนี่ยให้การตอบรับและกล่าวกันเป็นทางที่ดีซะส่วนใหญ่เลยครับทำให้ภาคเนี้ยเกิดความคาดหวังนะว่ามันจะดีเหมือนสองภาคแรกนะฮะใครๆก็อยากดูนะผมก็อยากดูเช่นกันนะก็คาดหวังแหละว่าหนังมันจะมันเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้เนื้อเรื่องย่อของ X-Men Apocalypse นะฮะเริ่มเรื่องราวจากมนุษย์กลายพันธุ์ยุคเก่าแก่ผู้ทรงพลังอำนาจ Apocalypse ในปี หนึ่งเก้าแปดสาม นะฮะ Apocalypse ผู้เป็นอมตะไร้เทียมทานได้รับการปลดปล่อยให้เป็นอิสระหลังจากถูกฝังไว้ในสุสานนานหลายพันปีด้วยความโกรธแค้นที่เหล่ามนุษย์กลายพันธุ์เนี่ยไม่ได้รับการปฏิบัติดั่งเทพเจ้าแบบในอดีตอีกต่อไปเนี่ย Apocalypse จึงได้รวมทีมมนุษย์กลายพันธุ์ผู้ทรงพลังหลายๆคนรวมถึงแมกนิโตซึ่งอยู่ในสภาพท้อแท้สับสนเพื่อมาทำลายมนุษยชาติและสร้างระเบียบโลกขึ้นมาใหม่โดยตัวเขาเองเป็นผู้ปกครองนะฮะเพื่อหยุดยั้งการทำลายล้างของ Apocalypse เนี่ยเลเวนเจนนิเฟอร์ลอเรนและศาสตราจารย์ X เจมส์แม็กอวอยจึงนำทีม X-Men รุ่นหนุ่มสาวในการประจันหน้าครั้งยิ่งใหญ่ศัตรูซึ่งยากจะต้านทานได้นะฮะก็แบบเป็นในเรื่องของภาคนี้นะครับผมความรู้สึกส่วนตัวหลังจากที่ดูหนังเรื่องนี้อย่างที่เกริ่นไว้ตอนเปิดคลิปเลยนะครับต้องบอกว่าบทหนังเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรแปลกใหม่หรือแตกต่างไปจากภาคก่อนๆนี้เลยอะความรู้สึกเหมือนผมดูไปเนี่ยบทของตัวละครทุกตัวเนี่ยแทบจะเหมือนเดิมจากภาคก่อนๆเดะแทบจะไม่ได้พัฒนาในบทบาทเรื่องบทบาทของตัวละครเลยเหมือนแค่เอามาเล่าใหม่ในเรื่องใหม่อะไรประมาณนั้นนะครับสำหรับบทบาทของตัวละครเนี่ยการโชว์ความสามารถอะไรต่างๆสำหรับพวกมนุษย์กลายพันธุ์อะไรเนี่ยภาคก่อนๆเนี่ยจะดูแล้วแบบรู้สึกโอ้โหว้าวพลังแบบเท่ดีนะแต่มาภาคนี้นี่แม่งรู้สึกว่าแบบโอ้โหมันแบบซ้ำซากไปแล้วอ่ะคือดูไปแล้วเนี่ยผมอยากให้ลองเปลี่ยนผู้กำกับไปเลยนะอาจจะมีอะไรที่แปลกใหม่กว่านี้ก็ได้นะครับเพราะว่าไบรอันซิงเกอร์แกเนี่ยกำกับมาหลายภาคเกินไปแล้วนะทำให้หนังเนี่ยดูจะไม่มีอะไรพัฒนาไปไกลได้กว่านี้แล้วสำหรับผมผมว่านะดูเหมือนแบบไอ้เหี้ยแบบมันก็เดิมๆอ่ะคือแบบแค่เปลี่ยนเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยต้องบอกว่าผิดหวังนะสำหรับพวกการดำเนินเรื่องและแบบพวกบทของตัวละครอะไรเงี้ยซึ่งแบบดูแล้วมันจำเจไปนิดนึงนะฮะแต่ส่วนดีของหนังก็มีนะครับสำหรับพวกฉากแอคชั่นเนี่ยดูอลังการนะครับสำหรับไบรอันซิงเกอร์นี่คือจุดขายของเขาเลยนะการเล่าเรื่องช่วงแรกเนี่ยอาจจะมึนๆงงๆดูแบบอื่นๆแบบไม่ค่อยสนุกนะฮะแต่ว่าพอมาฉากแอคชั่นช่วงพีคอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหทำได้อลังการและมันเช่นเคยนะโอ้ลุ้นเหมือนกันลุ้นอยู่เหมือนกันช่วงท้ายนะก็ทำให้หนังเนี่ยพอดูมีราคาขึ้นมาบ้างนะฮะสำหรับฉากแอคชั่นเนี่ยตื่นเต้นพอได้อยู่ครับก็มาตรฐานเดิมๆแหละเรื่องของตัวละครเนี่ยผมว่าในภาคนี้มีปัญหาอย่างยิ่งนะฮะในเรื่องของการกระจายบทตัวละครนะฮะดูแล้วเกลี่ยไม่ลงตัวแบบแปลกๆนะคือดูไปเนี่ยไม่รู้ว่าทางผู้กำกับหรือคนเขียนบทเนี่ยจะให้ใครเด่นกันแน่นะสำหรับในเรื่องเนี่ยหนังเหมือนพยายามให้ทุกคนเนี่ยเด่นเท่าๆกันนะฮะทำให้การตัดฉากหรือการสลับฉากเหตุการณ์หนึ่งไปเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยดูแล้วมันไปแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแบบกำลังจะอินกับอีกตัวละครนึงดันตัดไปอีกคนนึง โอ้โห อะไรประมาณนั้นนะฮะทำให้แบบดูแล้วมันไม่อินกับตัวละครนะ และที่ผมเสียดายสุดๆเลยเนี่ยคือบทของแมกนีโตนะฮะการแสดงของไมเคิลฟาสเบนเดอร์เนี่ยผมว่าเขาขั้นสุดยอดเลยนะเขาอินกับบทบาทที่ได้รับเป็นแมกนีโตมากๆคือแบบตัวละครตัวเนี้ยถ้าเอาไปแยกเป็นภาคเดี่ยวเนี่ยทำได้ง่ายๆเลยนะครับสำหรับแมกนีโตเนี่ยพอมาทำในเรื่อง Apocalypse เนี่ยมันดูแล้วมันขยายความให้มันลึกซึ้งอินกับตัวละครไม่ได้มากเท่าที่ควรนะฮะแบบเสียดายจังเลยอะดูแล้วบทมันดราม่าดีนะสำหรับแมกนีโตเนี่ยเสียดายถ้ามีภาคแยกเดี่ยวไปเลยเนี่ยผมว่าอินแน่ๆนะสำหรับการแบบความแค้นอะไรของเขาเนี่ยนี่เหมือนโดนแย่งซีนไปเยอะนะฮะจากตัวละครอื่นๆนะฮะสลับกันไปสลับกันมาโอ้โหยุ่งเหยิงกันไปหมดส่วนตัวละครเก่าแต่คนแสดงใหม่นะฮะอย่างไทชิลิเคนมารับบทไซคลอปคนใหม่เนี่ยผมว่าหน้าเขาหล่อนะให้ดีครับสำหรับบทบาทเนี่ยคือเป็นตัวเด่นไปเลยนะครับสำหรับบทบาทของไซคลอปตัวเนี้ยกับจีนเกรนะฮะคนใหม่นี่ก็โอ้โหดูแล้วก็โอเคดีนะบางคนบอกว่าจีนเกรเวอร์ชันเนี้ยดูแล้วโอ้โหมันแบบหน้าไม่สวยนะผมว่าผ่านนะสำหรับสองตัวเด่นตัวนี้นะฮะก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับผมว่าผมไม่รู้จะพูดอะไรมากมายนะครับบ่นๆไปนี่ไม่ได้บอกว่าเป็นหนังไม่ดีนะครับสำหรับผมเนี่ยหนังมันก็ยังสนุกอยู่เหมือนเดิมนะฮะในแบบฉบับของไบรอันซิงเกอร์นะฮะแต่สำหรับผมเนี่ยดูแล้วมันจำเจและซ้ำซากไปหน่อยนะฮะดูแล้วมันไม่ค่อยมีอะไรแปลกใหม่ในเรื่องสักเท่าไหร่เลยแล้วแบบการเล่าเรื่องก็ดูแบบจืดชืดอะสำหรับหนังภาคเนี้ยผมเอาแค่เนี้ยผมได้อยากให้แมทธิววอนเนี่ยกลับมาทำจริงๆนะครับเพราะดูแล้วเนี่ยสามภาค reset ใหม่ในจักรวาล X-Men เนี่ยไม่มีภาคไหนเนี่ยสนุกไปกว่า X-Men First Class แล้วนะครับสำหรับภาคแรกสำหรับสามภาคหลังเนี่ยพอไบรอันซิงเกอร์มาทำ Day of Future Past ต่อเนี่ยตอนแรกก็พอได้นะแต่พอมาภาคนี้แล้วแบบกลายเป็นหนังฮีโร่ธรรมดาธรรมดาไปเลยนะครับเพราะว่า X-Men เนี่ยมันมีอะไรแบบพลังพิเศษทำให้คนว้าวแต่แบบมาภาคนี้เหมือนแบบเฉยๆไปเลยนะฮะสำหรับมาตรฐานของผมนะแบบลดลงมาจากสองภาคแรกเยอะเลยแบบพอสมควรเลยนะครับสำหรับความสนุกเนี่ยหนังเรื่องนี้นะครับผมให้ไปเลยนะครับเจ็ดเต็มสิบนะฮะก็ไม่ได้แย่อะไรหรอกครับมันก็สนุกนะแต่ผมว่ามันซ้ำซากเออพูดอีกทีว่ามัน เดิมๆไปหน่อยแค่นั้นนะ มาสู่ช่วงแตกประเด็นนะฮะช่วงนี้มี spoil นะฮะพูดคุยเล็กน้อยเกี่ยวกับหนังนะคนที่ยังไม่ได้ดูหนังเนี่ยไม่ควรฟังต่อเลยนะฮะก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับว่าภาคนี้จะเป็นเหตุการณ์หลังจาก Day of Future Past ถึงสิบปีนะฮะคือผมงงว่าทำไมต้องเว้นระยะทางนานขนาดนั้นนะครับเพราะว่าแบบความสมเหตุสมผลของตัวละครในเรื่องเนี่ยบางตัวเนี่ยไม่แก่ลงเลยสักนิดนะฮะสิบปีแล้วนะเว้ยสิบปีจาก Day of อะทำไมมันแบบตัวละครดูไม่แก่ไม่แต่งให้แก่ลงเลยอะโดยเฉพาะควิกซิลเวอร์เนี่ยยังเป็นแบบวัยรุ่นอยู่เหมือนเดิมเลยอะมันเด็กอยู่เหมือนเดิมอะมันไม่คือสิบปีแล้วเหรอบูเบอรินนะครับโผล่มาในเรื่องเนี่ยโอ้โหน้อยเดียวนะฮะแต่ว่าออกมานี่เท่มากๆนะคนแบบรอดูจริงๆนะสำหรับบูเบอรินก็ยังเป็นพี่ฮิวจ์แจ็คแมนอยู่เหมือนเดิมนะฮะโอ้โหพี่แกเท่จริงคิดไม่ออกอยู่เหมือนกันนะครับว่าถ้าสมมติแกวางมือไปเนี่ยใครจะมาแสดงแทนนะฮะเออผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งสรุปแล้วโลแกนเนี่ยน่าจะมีสองคนนะฮะคือโลแกนคนที่ย้อนเวลามาสู่อดีตนะฮะที่แบบ มันแก้ไขในอดีต Day of Future Past และตอนจบเนี่ยเขากลับไปยังมิติจักรวาลของ X-Men แรกไตรภาคสามภาคแรก แต่ว่าโลแกนคนที่อยู่ในเรื่อง Apocalypse เนี่ยคือโลแกนคนที่จมน้ำตอนจบของ Day of Future Past นะฮะผมคิดว่าอย่างนั้นนะสรุปแล้วโลแกนเนี่ยน่าจะแบบแตกออกเป็นสองเวลา และโดนจับไปลบความจำนะครับคือโผล่มาในภาคนี้จำอะไรไม่ได้นะก็ได้รับความทรงจำคืนไปผมว่าน่าจะจำได้หมดแล้วว่าพี่แกไปทำอะไรมาบ้างนะแต่วิ่งหนีเข้าป่าไปเลยนะครับไอ้เหี้ยเป็นหมาป่าไปซะอย่างนั้น อันนี้ผมก็สงสัยอีกว่าโลแกนที่จะเป็นหนังภาคเดี่ยวภาคแยกในภาคที่สามเนี่ยจะเป็นโลแกนที่เป็นโลแกนในอนาคตหรือว่าโลแกนที่แบบวิ่งหนีตะลุดเปิดเปิงไปเนี่ยอันนี้ก็ยังงงอยู่เหมือนกันยังเป็นความลับนะฮะไม่รู้ใครสังเกตไหมนะครับมันจะแยกเป็นสองโลแกนแล้วนะไม่รู้เขาจะไปเล่าโลแกนในอนาคตที่มีพวกชาวโซเวียตแก่อีกหรือเปล่านะอันนี้ต้องดูไปดูไป Apocalypse แม่งเหมือนจะเทพนะแต่เอาจริงๆในเรื่องแม่งตลกด็อกดอยชิบหายคือง่อยมากบุคลิกหน้าตาแม่งโคตรตลกแดกอยู่แล้วนะฮะยังแบบต้องพึ่งลูกน้องสี่คนอีกอะคือไม่รู้ในหนังอะมันบอกว่า Apocalypse เนี่ยต้องพึ่งลูกน้องสี่คนอยู่เสมอๆนะฮะไม่ว่าไปไหนที่ไหนที่ไหนเนี่ยทั้งๆที่ดูแล้วพลังอะไรก็โหโคตรเทพนะมาตอนแรกเนี่ยโอ้โหละลายคนใส่กำพงกำแพงอะไรอย่างเงี้ยแม่งทำไมไม่ทำเองแม่งไปเลยคนเดียววะต้องพึ่งลูกน้องทำไมวะแล้วแบบดูแบบไอ้เหี้ยมันฮาฮาแปลกๆใครไม่รู้คิดเหมือนผมไหมมันดูตลกอะกลายเป็นแบบโอ้โหกระจอกอะเหี้ยแบบไอ้เหี้ยวางแผนอะไรไม่เป็นซะอย่างนั้นฮาเลยสรุปแล้วในเรื่องนะคนที่เก่งที่สุดในเรื่องเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นควิกซิลเวอร์นะถ้าไม่รวม Apocalypse เนี่ยคือถ้าพี่แกจะเร็วขนาดนี้แม่งเอาจริงๆคงไม่มีใครสู้ได้แล้วแบบคนในเรื่องเนี่ยตามเขาไม่ทันอะไอ้เหี้ยนี่มันพลังเร็วหรือว่ามัน slow วะชิบหายดูในเรื่องนี่มันกลายเป็นพลัง slow ไปซะอย่างนั้นนะสำหรับควิกซิลเวอร์มันไม่ได้เร็วแล้วมันเป็นพลัง slow แล้วแหละผมว่าแล้วดูทรงตอนสุดท้ายเนี่ยคงไม่มีใครไปสู้ Apocalypse ได้หรอกนอกจากจะเป็นเจ๊จีนนะฮะก็เป็นเจ๊จีนอยู่อีกเหมือนเดิมนะที่ระเบิดพลังฟินิกซ์นะทำให้ Apocalypse เสียท่านะฮะก็ว่าแล้วไอ้เหี้ยเป็นพลังแฝงของเจ๊จีนนะฮะว่ากันว่าเจ๊แกเนี่ยมีพลังเยอะที่สุดในจักรวาลของ X-Men อันนี้ก็ไม่รู้นะฮะประมาณนั้นก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวหนัง X-Men Apocalypse นะฮะชอบก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ทาง Channel YouTube ของผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะฮะไม่ชอบยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะเป็นการรีวิวแบบบ้านๆพูดง่ายๆอะไรอย่างนี้นะฮะก็ไว้เจอกันใหม่กับหนังเรื่องหน้าสวัสดีครับ